คอเบียร์ต้องห้ามพลาด กับบุฟเฟ่เบียร์ free flow สำหรับบุฟเฟ่ดินเนอร์นะคะล่องแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ มีทั้งหมด สาม ลำด้วยกันนะคะ ที่มีโปรโมชั่นฟรีบุฟเฟ่เบียร์นะคะ ไม่อั้นนะคะ unlimit นะคะ ขึ้นลงที่เอเชียทีคทั้ง สาม ลำเลยนะคะ และทั้ง สาม ลำนี้นะคะ เป็นเรือลำใหญ่ สาม ชั้นดาดฟ้าเปิดโล่งนะคะ เริ่มต้นที่วีว่าอารังกาควีนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่านค่ะ และ Royal Princess นะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รอบ Sunset และลำที่ สาม นะคะ White Orchid ค่ะ เริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะคะ รอบ Twilight ค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่น พร้อมชมวิวทิวทัศน์สวยๆ ไปด้วยนะคะ ดินเนอร์ไปด้วยนะคะ แถมจิบเบียร์เบาๆ unlimit สองชั่วโมงเต็มๆ สนใจโปรโมชั่นเด็ดๆ นี้นะคะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอดลักยิ้มทัวร์นะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สาม สาม นะคะอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ